เขาทุ่งนี้ซะมางามแท้พี่นางเนาะ งามกว่าหมู่เลยพี่น้องตามที่เคยเห็นมาได้ นี่ ได้งามอยู่ได้นี่พี่น้อง เขาเจ้าว่าปิ้งหลายหลายว่ะ ปิ้งอหลีบ่ สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาว Sopha เด้อ ช่วงนี้ก็ฮอดฤดูกาลเลยพี่น้องฤดูกาลอาหารใต้น้ำ <laughs> วันนี้สาว Sopha กับพี่นางกะสิไปเอาอาหารใต้น้ำพี่น้องสิเป็นหยังกะถ้าไปติดตามรับชมเบิ่งนำกันเนาะถ้าคิดว่าสิไปเช้าๆได้แต่อันนี้สวยนะ <laughs> นอนลืมตื่นพี่น้อง ฝนนี่ก็เซาตกหลายมื้อแล้ว ทางก็เริ่มแห้งแล้วแต่ว่าทางนี้เราบ่ค่อยเที่ยวเลยทางนี้ <laughs> มันเปื้อนแห้งเด้มันแบบเป็นคุ้มเป็นหยังหลาย ก็เลยเปลี่ยนไปเที่ยวทางพุ่น แต่กี้สิเฮากะเที่ยวทางนี้แหละทางกับสภาพกันนี่ ตามที่เห็นเลย แบบบ่เป็นตาไปบ่ได้ ตอนฝนตกนี่แห้งกว่านี้อีกเนาะพี่นาง แต่กี้นี่น้ำขึ้นมาพี่ได้น้ำเหาะน้ำมันนะเด้ น้ำท่อนะน้ำท่อ น้ำมันเรือท่อขึ้นมาหอดพี่ แต่รถจักรนี่ก็ไปยากเลยนะ
ลูกน้ำลูกเช้าเจ้า
มันบ่ ตกขี้ต้ม สภาพทางบ้านชาว Sopha ก็สิเป็นแบบนี้เด้อนี่ อันนี้ทางเลขเก้าพี่น้อง มีรถโดยสารแล่น บ้านเรือนก็คือติดทางเลขเก้าไปจั่งซี้เลย เข้าไปในก็สิมีเรือนประมาณ2-3หลัง แบบเรือนชาว Sopha เลยเนาะ แล้วก็เรือนอันติดๆกันทางในนี่ นี่คือแคมทาง บ้านชาว Sopha นี่เป็นบ้านติดทางเลยเด้อ ติดทางเลขเก้าเลย ผู้ใดไกลไปไกลมาก็สามารถแวะได้เด้อ ถ้าผู้ใดอยากแวะหาก็ ทางหน้านี่ก็จะเป็นโรงเรียนบ้านอนุสัญญา ก็คือโรงเรียนก็ติดทางเลขเก้าเลย ส่วนหลายน้องๆนักเรียนย่างมาโรงเรียนก็ย่างเด้อ เขาเจ้าย่างบ่ค่อยได้ขี่รถถีบดอก ไปเอาเท้า เขาเจ้าเอิ้นใส่ว่าไปไสพี่น้อง อันนี้คือโรงเรียนบ้านอนุสัญญาเด้อบ้านชาว Sopha เอง ตอนสาว Sopha ยังน้อยก็เรียนอยู่โรงเรียนหลังนี้แหละ เดี๋ยวนี้เพิ่นมีอันมัธยมแหละแต่กี้บ่มีเนาะ มัธยมเพิ่นหากะตั้งได้ประมาณ2-3ปีนี่แหละ พู้นสุดพู้นทางบ้านชาว Sopha นะ บ้านชาว Sopha เป็นบ้านที่ติดทางเลขเก้าเนาะก็สิมีแบบร้านขายเครื่องย่อยหลายร้านอยู่เด้อ ตามทางอันบ้านชาว Sopha นะ อยู่ในบ้านนี่ก็คือหลายร้านพี่น้อง พอได้ซื้ออยู่ เป็นร้านเผลอร้านหยังก็มีเด้อ นี่แล้วก็ป้อเขาทุ่งนี้จะมางามแท้พี่นาง เนาะ
งาม
งามกว่าหมู่เลยพี่น้องตามที่เคยเห็นมาได้ <laughs> เขานาขาเขาในนาชาว Sopha นี่บ่ได้เสี้ยวหนึ่งซ้ำโห ความเขียวกับบ่ให้เว้าพี่น้อง ทั้งสูงทั้งเขียว เอ้า มันยังดอกอะนะ ป่าแถวนี้จะเป็นดินโคกเด้อป่าแถวนี้ มันบ่แม่นดินดงเนาะพี่นางเป็นดินโคก ดินโคกนี่สิมีเห็ดดินเห็ดละโงก
ผม
เห็ดป่ง เห็ดแบบเห็ดธรรมชาติเลยเนาะ ออกแค่นี้ บรรยากาศยามเช้าก็บ่เช้าปานใด สวยเติบ อันนี้เป็นกกบิ๊กเขาจะปลูกต้นเลยที่เฮามาบางปีได้เฮามาปีกายนี่บ่พี่นาง
ที่บ้าน
ปีกายนี่ก็ ยังซ้ำนี่เนาะ
ยัง น้อย
มาปลูกขาย ทางนี้บ่ เรียกว่าหยังสื่อ <laughs> แต่สภาพบ่จืดเลยพี่น้องเพราะว่าเฮามาเอาปีละเทื่อ โอ้ทางเปื้อนพี่น้อง ยางมาหอนี่ก็เจอประตูอีกพี่น้อง เดี๋ยวได้บัดนี้ บ่มีทางไข เออขมัดกันนี่ทางไปใส่บัดนี้
ทาง ออกไปหน้าเขา
เขาใส่ประตูไว้พี่น้อง
อย่างัวออก
มีแต่ปลาติ๋วซั่น แต่ว่าบ่แม่นติ๋วใช้ต้มใส่แกงเด้อพี่น้อง
สี่เรื่อง
เป็นติ๋วอันนี้ติ๋วฝาดเราใส่ต้มใส่แกงบ่ได้ คันติ๋วแบบหนึ่งเราสิใส่ต้มใส่แกงได้ มีแต่กกติ๋วโดยเฉพาะเลย นี่ติ๋วบ่ได้ใส่ได้เนาะพี่นางแม่นบ่ แบบนี้นี่ใส่ได้พี่น้องใส่ต้มใส่แกง ถ้าติ๋วยอดแดงๆนี่ใส่บ่ได้เด้อ ผาด
แบบนี้ก็ได้
แบบนี้ก็ได้ ไก่ชอดแล้วพี่นาง
โอเค
เฮาย่างมาก็ไกลเติบเลยพี่น้อง อ่ะ เข้าอืบอันนี้ ไปได้บ่ ปลาหยากหลายพี่นาง เอาหัวเอาควายมาเลี้ยงอยู่นี่เด้
หลักเดียวก็คืออิ่มแล้วเดียว
ฮะ
ว่าลักเดียวว่าอิ่มแล้วเนาะ
โอ้ หลามบ่ว่าชั่วโมงหนึ่งก็อิ่มแล้วนี่ หญ้าหลายแฮงพี่น้อง เอาหัวควายมากิน เขามาปีกายนี่บอนนี้ดองขามเลยเนาะ แต่เขาเฮ็ดใหม่เลย ฮอดแล้วบ่บัดนี้
โอ้เด็กน้องตัวนี้
ว้า น้ำคือสิหลายแท้ เพื่อสิฮอดพี่น้อง ใช้เวลา ประมาณบ่ได้เลย30นาทีเขาย่างมาเนาะ ให้พี่นางชาว Sopha ลงไปพิสูจน์ก่อนพี่น้อง นี่พี่นาง เฮาก็สิมาหนูอันนี้เด้อเพราะว่า เฮาเป็นคนย่านปีงพี่น้อง แต่บ่ว่าพี่นางเฮาเห็นหรือบ่ แต่เฮาสิป้องกันไว้ก่อน <laughs> เอากระต่ายบ่ลง เดี๋ยวถุงยาง
เออ
เราสิเอา ในการไหม้คือสิเอาการเอาก็สิเอาไม้เด้อเอาไม้คีบเอา กับสวิงสอนหรือว่ามือยุบ คือเราเตรียมพร้อมเลย เราก็สิได้ลงเลยบัดนี้
แคมนี่ขี้ลายเลย
เห็นอยู่พี่นาง
เห็นอยู่แต่ว่ามันจะขี้ลายแคม
เขาเข้มอยากขี้ได้เนาะ
เออ
ได้บ่ใหม่สักนี่
เออได้
นี่คือเฮาไม้กิ่วเอาเด้อ มาสาว Sopha ก็สิลองเบิ่งน้ำก็แบบว่า ขุ่นพี่น้อง เด้ก็ได้อยู่ คันเดี่ยวเอาซ้ำในขี้เหนียก็บ่หลายพี่น้องคันเฮากิ่วลงหลุมแท้ๆนะขี้เหนียก็สิหลายอีก นี่พี่น้องได้ขึ้นมาแล้ว มันแบบมันอยากมีแหนหลายนะพี่น้อง แต่ว่าเฮาเอาเมื่อนะเฮายังสิได้เลือกอยู่เด้อ บัดนี้เฮาก็สิมาปั้นไว้ก่อนได้สำนานแล้วกัน เอาแต่โดนพี่น้องหาก็ได้กำเดียว สงสัยขี่ซวยเนาะเขาเจ้าเอิ้นนำทางพี่น้องเขาบอกว่าเอาเผื่อหน่อยเด้อผู้ละปั้นผู้ละปั้น ก็เลยว่า บ่ได้อันนี้นะ3คนเนาะบอกให้เอาเผื่อ หาก็ได้เผื่อผู้หนึ่งพี่น้องเอ้ย บ่อนใดมีเท่านะมันก็แบบว่ามันก็คือเขาก็รู้สึกได้เลยแหละคันบ่อนใดมีเท่านะ คันบ่อนใดบ่มีก็คือบ่มี นี่ก็คือได้เทื่อน้อยจังซี่แหละบ่คือเฮามาเอาปีกายเนาะ ปีกายนี่ได้หลายนะ นี่ก็ได้นี่ ได้อยู่ซ้ำนี่ <laughs> อยู่เอาเทื่อน้อยพี่น้องเพื่อสิได้หลายบ่ให้เว้าเลย บริเวณรอบน้องนี่คือสิมีเท่าหมดเลยเด้อเฮาก็หาไปตามทางนี้แหละนี่เอาคลนคลนเอานี่เอาไม้กิ้วกิ้วเอาพี่น้อง
ได้แล้วได้เนาะ
ตัวนี้ก็คือเอาบ่ได้เด้อ มันมีแหน่หลายพี่น้องเด้มีขี้เหงื่อหลายเฮาก็สิได้ปะ นี่ ได้งามอยู่เด้อนี่พี่น้อง ถูลงเลยเด้
ถือหัวมันเลยนี่ ถือหัวมันเลย
ได้บ่ เนาะ เอามือกิ้วเอาก็ได้บ่นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวพี่นาง โอ้โห เดี๋ยวมันออกง่ายแล้วเนาะ
แค่แน่แน่เอา
โอ้นี่พี่น้องเป็นลายแฮง นี่พี่นางเป็นหัวเลย สมพ่อพี่น้องเอ้ยเขามาเอาแต่ละเถื่อนะเป็นกระต่าทรงกระต่าเนาะพี่นาง
เออ ถึกมุงหัวมันนะ
ถึงหมองหัวมันดิ นี่ตัวนี้ ได้อยู่พี่น้อง งามอยู่เด้อตัวนี้เด้อ เขาก็เลือกเอาเนาะเลือกเอาตัวที่แบบมันบ่มีขี้เหงื่อลาย
นี่ งาม
งามเนาะบนหัวมันเด้ ถึงบนหัวมันก็สิได้แบบงามๆจังสีเลยพี่น้อง พี่นางชาว Sopha นี่แบบว่า เรื่องเลยในการเอาเท่านี่ <laughs> เฮาลูบเบิ่งทั้งพื้นเฮาก็สิรู้เลยว่ามันมีเทา หอบนอนก็สิมีแต่ผักตบจังซี่เลยเด้อดิ เต็มทั้งสองผักเลย มีแต่ผักตบพี่น้อง บ่ได้มีแต่เฮาได้พี่น้องมาเอาเท่านี่คนอื่นก็มาเอาคือกันเด้อ แล้วก็น้องนี่เป็นน้องที่บ่เปื้อนเนาะ บ่เปื้อนจังไดก็แบบว่ามันไกลจากบ้านคนนะ มันไกลจากห้องนอกห้องน้ำมันก็เลยแบบบ่เปื้อนพี่น้อง ถ้าน้องที่เปื้อนเขาเจ้าก็บ่มาเอาคือกัน แต่น้องบ่นี้มันคือมันบ่เปื้อน มันไกลจากอิหยังหั้นนะพี่น้อง คือบ่เปื้อนก็หมายว่า สิบ่เว้าแจ้งซะเนาะมันแบบว่ามันบ่มีอิหยังไหลลงมาหั้นเด้ ก็เลยแบบคนมาเอาหลาย บางบ่อนมันเปื้อนเขาเจ้าก็บ่มาเอา
ฮะ
โอ้ให้ลงไปเอากลางวังเลย อยู่เลิกมีเปล่า เขาก็มาเอาเท่าคือกัน ได้สำเนียงก็สิปั่นปั่นเนาะพี่นางแบบมันถือยากเด้
อืม
มันสิเหี่ยวออกนำมันสิเหี่ยวออกนำ
ยัดขี้เหงื่อ ยัดขี้เหงื่อถึกเด้
เพื่อสิได้สำนีกับป้าโต บ่แม่นง่าย ไผก็แนะนำแถวกลางพี่น้อง สาว Sopha กับพี่นางก็หากันมาเอาเถื่อวิทย์เนาะ สิลงไปเบิ่งเอาแถวกลางสิได้คือเขาว่าบ่ เขาว่าแถวกลางเลยแถวงามเพิ่นว่า เป็นได้พี่นาง
เห็นบ่
มันขึ้นค่ะค่ะเว้ย โอ้ยจะกินข้าวอยู่กันเนาะ
จักเถื่อเลยพี่เจ้ามาเอานะ
คู่ปีนะมันจักชักเธอนะฮะนี่นะ
บ่ปีนี้นะจักเถื่อเลยหลายเถื่อเลย
ปีนี้ฮะช้างเธอมาเอาฮะช้างเธอนี่ยังไง
อายุบ้านได้สักเจ้านะ
นี่เลยบ้านโน่นนั่นแหละ
บ้านโนนนี่
อ้าว
คนบ้านเดียวกันพี่น้อง ผู้ที่เขาเจ้าเคยเอาแล้วเขาเจ้าก็สิหูพี่น้องส่วนปั๊บปั๊บใส่สวิงเลย ยังบ่เห็นเนาะ
เข้าไม่ติดเลย
โอ้ทางผู้ยังไม่ได้ลงมา คือเขาว่ามีปิง
จริง
ตอนทำอิฐนะเขาเจ้าว่าปิงหลายหลายว่ะ ปิงอลีบ่
จริงเป็นยังไงยังไงนะ
บ่ เดี๋ยวนี้นะบ่มีแล้วเนาะ
น้ำลายเลย
น้ำลายแล้วบ่มีแสดงว่าตะกี้นะมีปิงอลีพี่น้อง เท่ามันหากระป่งเนาะ หากระวิดวันซินเด้เพราะว่าเท่านะวันซินแล้วมันสิตายเด้อแล้ววิดวันซินแล้วมันสิป่งใหม่
ปง
ก็คือถ้าว่าวันซินก็บ่แนะนำให้มาเอาเนาะเท่ามันตาย
ได้
เบิ่งดูพี่นางข้าวเฮามัน พี่น้อง
โอ้ย
<laughs> ตกพอแห้งเลย
มันหน่อยกว่าหลายอ่ะ
เดี๋ยวพอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย สงสัยอันขี่สแนงนำเขาเจ้าว่าเอาเพื่อนในเด้อพี่น้องเพราะว่าเวลาไปหาของอยู่ของกินนะเขาบ่บอกได้ บ่ให้บอกว่าหาเพื่อนเนาะพี่น้อง
อืม
มันสิขี้ซวยเด้ เมื่อวานนี่เขามาเอาเนาะหลายกว่านี้อีกเนาะ ก็วันสิ้นวันนี้เนาะ แล้วมื้อนี้ก็วิทย์วันสิ้นนะพี่น้องก็ยังได้แต่ว่าเฮามาเอานำบ่ได้
เมื่อวานนี้ก็ขำ มันก็ชิบขำแล้วดิ
พอแล้วบ่
มันบ่มี บ่มีอยากไปย่าง
น่าก็สิเมื่อเลย <laughs> ได้หลายเติบเนาะ บรรยากาศไปเอาเท่ากะสิพ่อสำนีก่อนพี่น้อง ตอนไปนี่คือว่าสากว่าตอนมาเลยพี่น้อง ตอนมานี่คือว่าไว ขอขอบอกขอบใจ FC เบิดสุขุทุกคนเด้อที่เข้ามา ติดตามและให้กำลังใจสาว Sopha เนาะ พบกันใหม่ดูหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย